สวัสดีครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับก็เป็นเมนู ลาบหมูนะครับ ก็ซื้อมาจากตลาดนัด นะครับ ก็สีสันน่าทานนะครับ พอดีวันนี้ไปไม่มีที่จอดนะครับภรรยาก็เลยเดินลงไปซื้อมาให้นะครับ ก็เลยได้เป็นลาบหมู มาหนึ่งถุง นะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็ได้ต้มเล้ง นะครับ ต้มเล้งมาอีกหนึ่งถุงนะครับ รสชาติจัดจ้านนะครับน่าจะเผ็ดนะครับดูจากสีสันนะครับ ก็เริ่มจากตัก เนื้อต้มเล้งก่อนนะครับ คำแรกนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ รสถึงรสชาติถึงจัดจ้านนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สองนะครับ นี่เราก็ตักให้ดูนะครับชิ้นใหญ่ๆนะครับติดเนื้อ มาด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่กระดูกอย่างเดียวนะครับ ติดเนื้อมาด้วย นะครับ ทีนี้เราก็ ไปชิมอีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นลาบหมูนะครับ เราก็ตักคำแรกก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ ตักคำที่สองนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็ตักคำสุดท้ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจบนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ